ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้
สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะฮะ จะมา รีวิว เก็บ อินทผลัม สดๆกินใต้ต้นนะครับ ต้นนี้นะครับ มันอยู่ในบ้านเขานะฮะ พวกเราไม่สามารถ ตัดได้นะครับ ก็ได้แต่เก็บไอ้ลูกที่มันร่วงครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ นี่ครับ อินทผลัมสดๆแบบสุกแบบสุกแล้ว นุ่มๆครับ นุ่มๆหวานๆ อร่อยอร่อย
ช่วยรอหน่อยแค่อีกสองสามปีจะไปชลบุรีเก็บเงินมาไว้มามันหมาย คนดี คำว่า